เจ้าเป็นคนที่ไม่ชอบใช้แรงกายเนาะเพราะข้าเจ้าเป็นคนเป้าหมายชีวิตใช้ชีวิตทั่วโลกใช่ไหมคะการกุศลของข้าเจ้าก็เป็นลักษณะเป็นแบบออนไลน์มากกว่านะคะอย่างเช่น รับฟังความสุขความทุกข์ของคนอื่นแต่เราก็ ช่วยเหลือได้แค่จำกัดแต่ดีว่ายังได้ทำบุญช่วยเหลือบ้างนะคะช่วงนี้ก็มีคนมา consult อะเนาะเรื่องเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับชีวิตคู่จะเลิกหรือจะหย่า จะอยู่ต่อยังไงดีตรงนี้นะคะ ข้าเจ้าก็ ไร้คำแนะนำค่ะได้แค่รับฟัง แล้ว ให้คำพูดที่เจ้าตัวเขาจะต้อง ตัดสินใจเองเพราะปัญหาของ คุณน่ะคุณจะรู้เรื่องดีที่สุดแต่อย่างน้อยอะค่ะ เราเป็นก้อนหินที่มีชีวิตให้คนได้คุยกับเรา มันจะช่วยลดการเจ็บป่วยทางกาย ช่วย ลดความรุนแรงของปัญหาครอบครัวลงมาได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเขาจะได้ปลดปล่อยใช่ไหมคะได้พูดคุยได้ร้องไห้ได้อะไร ออกไปนะคะ ไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่ใช่ไหมคะสุดท้ายอะค่ะไม่จากเป็นก็จากตายดังนั้นนะคะก็ต้องฝึกที่จะ อยู่ กับคู่หรืออยู่คนเดียวก็ได้ให้เป็นนะคะ ลองหัดอยู่คนเดียวสักวันละ1ชั่วโมงโดยไม่ต้องทำอะไรสำหรับคนที่บ้านที่มีคนอยู่กันหลายหลายคนเพราะว่าการที่มีคนอยู่ด้วยกันเยอะแยะไปหมดเนี่ย จิตเราจะไม่ว่างเพราะมันจะมีสิ่งแวดล้อมมารบกวนดังนั้นลองหาที่เงียบๆอยู่สักวันละ1ชั่วโมงหรือ10นาที20นาทีก็ได้โดยไม่ต้องทำอะไรเพื่อให้จิตเราว่างๆนะคะเราจะได้คิดหาหนทางอะไรออกนั่นเองนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่า เราตัดใจไม่ได้เราเสียใจมากทุกข์ทรมานมากถ้าจะต้องสูญเสียเขาไป ก็ลองดูว่า ถ้าลอกหนังกำพร้าออกอะค่ะลอกหนังกำพร้าออก เหลือแต่เลือดหรือเหลือแต่เนื้อหรือ คู่ของเราอะค่ะ ป่วย อย่างเช่น คู่ของ นักร้องนักแสดงที่เพิ่งแต่งงาน แล้วสามีเขาก็เป็นกระดูกคอเสื่อมซึ่งกระดูกคอเนี่ยเป็นส่วนที่พยุงเส้นประสาท ทั้งร่างกายเลยถ้ากระดูกคอมันมีกดทับหรือมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ร่างกายมันก็จะไปเลยนั่นเองนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีวิวัฒนาการแพทย์ที่ดีมากๆถ้าเงินคุณถึงถ้าคุณมี ค่ารักษาพยาบาลที่จะรักษาได้ก็รักษาได้เช่นกันแต่จะถามว่าถ้าคู่ของเราป่วยพิการทุพพลภาพเดินไม่ได้แล้ว นั่งกินนอนกินคุณต้องหาเงินเลี้ยงเขาทั้งชีวิตค่ะคุณยังจะพร้อมดูแลเขาอยู่หรือเปล่าคะเพราะสังขารเราไม่แน่นะแล้วก็ให้ถามตัวเองว่าการที่คุณเสียใจเสียใจเพราะอะไรรักเขาหรือเสียใจเพราะเงินเสียใจเพราะสมบัติหรือเสียใจเพราะอะไร นะคะ อาจจะใช้วิธีเขียนค่ะแล้วก็อาจจะคุยกันหรือ ถ้าคุณเจ็บปวดมากคุณเครียดแค้นมากที่เขานอกใจที่เขามีปัญหาใช่ไหมคะเราก็อาจจะใช้วิธีตะโกนในรถเสียงดังๆร้องไห้ในรถเสียงดังๆเพราะว่าที่ เมืองไทยหรือ ที่ไหนก็ตามมันมีแต่คนอะถ้าเราร้องไห้ ฟูมฟายนี่คนมันจะรู้สึกว่าเป็นบ้าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเราไปที่มันเก็บเสียงได้แล้วก็ ในรถในอะไรที่มันปิดเสียงได้หรือ ตอนขับขึ้นทางด่วนที่มันไม่ค่อยมีอะไรคุณก็ลองตะโกนดังๆในรถลองร้องไห้ดังๆไปเลยก็ได้ค่ะ หรือฉีกกระดาษแค้นมันมากฉีกฉีกฉีกทิ้ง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 มันก็จะช่วยลดอารมณ์รุนแรงได้นะคะหรือเขียนค่ะหรือสื่อสารโดยการ เขียนหรือพูดกับคู่ของเราดูลองดูนะคะสู้ๆให้เป็นกำลังใจแก่ทุกๆท่านค่ะ